ในครั้งสมัยพุทธกาล มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นในตระกูลของเศรษฐี ซึ่งในคืนที่เขาเกิดนั้น สรรพวุธทั่วเมืองต่างเปล่งแสงเรืองรองสวยงามเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่ง แม้พระราชาผู้ครองเมืองก็ยังอดแปลกพระทัยไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น บิดาของเด็กน้อยได้มาเข้าเฝ้าพระราชา และพระองค์ก็ได้ทรงสอบถามถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนนี้เกิดเหตุประหลาด สรรพวุธทั้งหลายทั่วพระนคร ต่างเปล่งแสงช่วงโชติ เจ้ารู้หรือไม่ รู้พระเจ้าข้า กระหม่อมคาดการว่านั่นเป็นเพราะเมื่อคืนมีเด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นมาพะยะค่ะ เศรษฐีตอบพระราชาไปเช่นนั้น พระราชาจึงตรัสถามเขาต่อไปอีก เขาจะเกิดมาเป็นคนดีหรือไม่ หรือว่าจะเกิดมาเป็นโจรร้าย กระหม่อมว่าน่าจะเป็นลางดีมากกว่าพระเจ้าข้า เหตุการณ์เช่นนี้น่าจะเป็นผู้มีบุญมาเกิด ถ้าเช่นนั้น ข้าจะมอบเงินให้เจ้าเพื่อไปเลี้ยงดูเขา วันละหนึ่งพันกหาปณะ เจ้าจงเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดี เพราะข้าเชื่อว่าเขาจะนำสิ่งดีๆมาสู่พระนครของข้า พระราชาตรัสกับเศรษฐี จากนั้นก็มอบเงินให้แก่เขา และยังตั้งชื่อให้กับเด็กชายผู้มีบุญว่าโชติกะ ที่แปลว่าแสงรุ่งเรืองดั่งดวงอาทิตย์ กาลเวลาผ่านไป โชติกะที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีจนเติบใหญ่ บิดาของเขาจึงคิดจะก่อสร้างเรือนให้ ในระหว่างที่จะเริ่มก่อสร้างนั่นเอง พระอินทร์ก็ได้เสด็จลงมาจากดาวดึงส์ เนรมิตปราสาทแก้วเจ็ดชั้นให้แก่เขา ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว แต่ละมุมของกำแพงทั้งสี่มุมจะมีขุมสมบัติฝังอยู่ และมีต้นกัลประพฤกษ์ปลูกอยู่เรียงรายตลอดแนวกำแพง ตลอดแนวกำแพงจะมีซุ้มประตูอีกเจ็ดซุ้ม แต่ละซุ้มจะมียักษ์และบริวารคุ้มกันอยู่ ซุ้มประตูที่หนึ่ง มียักษ์ชื่อยมโมลีและมีไพร่พลยักษ์หนึ่งพันตนคอยรักษาการ ประตูที่สองมียักษ์ชื่ออุปละ และมีบริวารยักษ์สองพันตนรักษาการ ซุ้มประตูที่สาม มียักษ์ชื่อวชิระ และมีบริวารอีกสามพันตนคอยเฝ้าดูแลรักษา ประตูที่สี่ มียักษ์ชื่อวชิรพาหุ กับบริวารยักษ์ สี่พัน ตนคอยป้องกันดูแล ประตูที่ห้า มียักษ์ชื่อสักกตะ กับบริวารยักษ์ ห้าพัน ตนคอยดูแล ประตูที่หก มียักษ์ชื่อสักกตถะ กับบริวารยักษ์ หกพัน ตนคอยป้องกันดูแล และประตูที่เจ็ด มียักษ์ชื่อทิสามุขะ กับบริวารอีก เจ็ดพัน ตนคอยคุ้มกันดูแล เมื่อมีบริวารยักษ์คอยดูแลเช่นนี้ ก็มั่นใจได้ว่าทรัพย์สมบัติมหาศาลของโชติกะนั้น ไม่มีทางจะถูกขโมยไปได้อย่างแน่นอน เมื่อพระราชาพิมพิสารทรงทราบ ว่าปราสาทของโชติกะนั้น ถูกเนรมิตขึ้นโดยพระอินทร์ และมีขุมทรัพย์ผุดขึ้นอยู่ทั้งสี่มุมของกำแพงแก้ว อีกทั้งยังได้ทราบว่าเขาได้ครอบครองทรัพย์สมบัติมหาศาล พระองค์จึงทรงพระราชทานฉัตรเศรษฐีประจำกรุงราชคฤห์ให้กับเขา และขนานนามเขาว่าโชติกะเศรษฐี ครั้นเมื่อโชติกะเติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม ถึงวัยที่จะครองเรือน เทวดาก็ได้ไปพาหญิงสาวผู้หนึ่งจากดินแดนอุตรกุรุทวีปมาเป็นคู่ครองให้กับเขา เพราะนางเคยได้ร่วมทำบุญกับเขามาก่อน หญิงสาวเดินทางมาพร้อมกับข้าวสารหนึ่งทนานและกระเบื้องสามแผ่น ซึ่งกระเบื้องทั้งสามแผ่นนั้น มีไฟส่องแสงสว่างอย่างรุ่งโรจน์ เมื่อนางมาถึงปราสาทของโชติกะแล้ว ทั้งสองก็ได้ครองเรือนกัน เวลาที่นางจะหุงหาอาหาร นางก็แค่นำข้าวสารนั้นใส่ลงในภาชนะทองคำ แล้ววางบนแผ่นกระเบื้อง จากนั้นเปลวไฟทิพย์ก็ผุดขึ้นจากกระเบื้อง ทำให้ข้าวสารสุกและมีกลิ่นหอมกรุ่น เมื่อจะทำกับข้าว ก็นำส่วนผสมทั้งหลายใส่ลงในภาชนะทองคำ แล้ววางลงบนแผ่นกระเบื้องเช่นกัน เมื่อทุกอย่างสุกดี ไฟทิพย์นั้นก็จะมอดดับลงไปเอง และข้าวสารหรืออาหารที่นางนำมาปรุงนั้น ก็จะกลับมาเติมเต็มขึ้นใหม่ โดยไม่ต้องไปเสาะหาที่ไหนอีกเลย ทั้งสองได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนาจากแก้วมณี และอาศัยแสงสว่างจากแก้วมณีนั้น โดยไม่ต้องพึ่งพาแสงจากธรรมชาติ เช่นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ รวมถึงคบเพลิงคบไฟใดๆทั้งสิ้น ทั้งสองอาศัยอยู่บนปราสาทแก้วเจ็ดชั้นอย่างมีความสุข วันหนึ่ง ข่าวเรื่องสมบัติอันมากมายมหาศาลของโชติกาเศรษฐีนั้น ได้เลื่องลือไปทั่ว ฝูงชนต่างก็อยากเดินทางมาชื่นชมสมบัติของเขา ผู้คนพากันอุ้มลูกจูงหลานมาดูบ้าง นั่งวัวเทียมเกวียนมาดูบ้าง โชติกาเองก็ไม่ได้หวงแหนแต่อย่างใด เขาเปิดขุมทรัพย์ให้ฝูงชนเหล่านั้นได้ดู ซ้ำยังอนุญาตให้พวกเขาเหล่านั้น หยิบเอาสมบัติไปได้ตามใจชอบ ทำให้ผู้คนมากมาย ยิ่งพากันแห่แหนมาที่ปราสาทของโชติกะอย่างไม่ขาดสาย ทว่าก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นัก เพราะไม่ว่าสมบัติจะถูกหยิบไปเท่าใด ก็จะกลับมาเติมเต็มเท่าเดิมทุกครั้ง ดังนั้นต่อให้ผู้คนมากน้อยแค่ไหนมาหยิบไป สมบัติของเขาก็จะไม่มีวันพร่องไปเลยสักนิด จนกระทั่งผู้คนทั้งหลายได้ครอบครองแก้วแหวนเงินทองไปจนสมใจอยากแล้ว จึงไม่มีใครมาที่ปราสาทของโชติกะเศรษฐีอีก เมื่อพระเจ้าพิมพิสารเห็นว่าคนไม่ค่อยมาที่บ้านของโชติกะแล้ว พระองค์จึงนึกอยากจะมาชื่นชมปราสาทแก้วเจ็ดชั้นของเขาบ้าง จึงได้ส่งแจ้งข่าวแก่บิดาของโชติกะ ว่าพระองค์อยากจะไปชื่นชมสมบัติของโชติกะจะได้หรือไม่ บิดาของโชติกะจึงรับปากว่าจะมาถามลูกชายให้ เมื่อบิดามาสอบถามโชติกะเศรษฐี เขาก็ตอบรับด้วยความยินดี ว่าพร้อมที่จะต้อนรับพระเจ้าพิมพิสาร ขอพระองค์ทรงเสด็จมาได้ตามความสะดวก หลังจากพระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าอชาตศัตรูผู้เป็นบุตร เสด็จมายังปราสาทแก้วเจ็ดชั้นของโชติกะเศรษฐี เมื่อแรกที่มาถึง พระเจ้าอาชาติศัตรูผู้มีอาจารย์เป็นมิจฉาทิฏฐิและสั่งสอนพระองค์แต่เรื่องไม่ดี ทำให้เจ้าชายน้อยใจที่พระบิดาเป็นถึงกษัตริย์แต่กลับได้ประทับอยู่ในปราสาทราชวังที่สร้างจากไม้ ส่วนโชติกะที่เป็นเพียงคนธรรมดา กลับได้อาศัยอยู่ในปราสาทแก้วเจ็ดชั้นอันสวยงามและล้ำค่า อีกทั้งยังทรงมีใจอิจฉาริษยาโชติกะ ที่เขามีทรัพย์สมบัติมากมายซึ่งอาจจะมากกว่าพระองค์ที่เป็นถึงเจ้าชายด้วยซ้ำในใจนั้น พระองค์คิดว่าเมื่อได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เมื่อใด จะทรงมาช่วงชิงสมบัติจากโชติกะเสียให้หมด เมื่อพระเจ้าพิมพิสารเสด็จมา โชติกะก็ต้อนรับเป็นอย่างดี ภรรยาของเขานั้น ได้หุงหาอาหารจากภาชนะอันแสนวิเศษของเธอ อีกทั้งยังหุงหาอาหารเลี้ยงเหล่าทหาร ที่ติดตามพระเจ้าพิมพิสารมาจนอิ่มหนำสำราญ โดยที่อาหารนั้นมีปริมาณมากเพียงพอ ครั้นเมื่อนางมาเข้าเฝ้าถวายการปรนนิบัติพระเจ้าพิมพิสาร ด้วยการพัดวีด้วยพัดตาล ก็ปรากฏว่ากลิ่นจากพระภูษาที่โพกพระเศียรของพระเจ้าพิมพิสาร กระทบเข้ากับตาของนาง ทำให้นางร้องไห้ พระเจ้าพิมพิสารคิดว่านางกลัวว่าพระองค์จะทรงมาแย่งสมบัติของโชติกะไปจนหมด จึงรับสั่งว่าไม่ต้องกลัวสิ่งใด พระองค์เพียงแค่มาชื่นชม มิได้คิดจะยื้อแย่งสมบัติเหล่านี้ โชติกะจึงรีบตอบแทนออกไป ว่านางร้องไห้เพราะแสบตาจากแสงบริเวณที่พระองค์ทรงประทับอยู่ และบอกว่าปกติแล้ว นางไม่ค่อยจะได้ออกมาเจอแสงสว่างภายนอก นางใช้ชีวิตอยู่แต่กับแสงสว่างจากแก้วมณีเท่านั้น นับเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจแก่พระเจ้าพิมพิสารเป็นอย่างมาก จากนั้นโชติกะและภรรยา จึงได้ถวายแก้วมณีวิเศษนั้นแด่พระเจ้าพิมพิสาร ต่อมาพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเหล่าเวไนยสัตว์ในมหานครแห่งนี้ โชติกะเองก็อยากจะไปฟังธรรมจึงรีบเดินทางออกจากบ้านไป ฝ่ายพระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งเวลานั้นได้แย่งชิงบัลลังก์จากพระบิดามาได้แล้ว พอพระองค์ได้ยินมาว่าโชติกะไม่อยู่บ้าน จึงวางแผนคิดจะแย่งชิงสมบัติและปราสาทของโชติกะมาเป็นของตัวเองเสีย พระองค์จึงได้ทรงนำกำลังทหารจำนวนมาก บุกไปยังปราสาทของโชติกะ แต่พระองค์ไม่รู้ว่าที่นั่นมียักษ์คอยเฝ้าอารักขาสมบัติของโชติกะอยู่ ดังนั้น เมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูเดินทางไปถึง พระองค์และเหล่าทหารที่ติดตามมาก็โดนยักษ์เล่นงานจนบาดเจ็บกันไปเป็นจำนวนมาก พระเจ้าอาชาติศัตรูโมโหมากที่ทำการไม่สำเร็จ และยังต้องมาเจ็บตัวอีก จึงทรงตามหาตัวโชติกะ หมายจะจับเขามาสำเร็จโทษ จงไปตามหาตัวโชติกะเศรษฐีให้เจอ พระองค์ทรงสั่งกับเหล่าทหาร ให้ไปสืบข่าวมา ว่าตอนนี้โชติกะเศรษฐีอยู่ที่ใด เมื่อรู้ว่าเขาไปฟังธรรมที่อารามของพระพุทธองค์ เจ้าชายก็รีบเสด็จตามไปที่พระอารามแห่งนั้น แล้วไปชี้หน้าด่าว่าโชติกะเศรษฐี ท่ามกลางหมู่ชนทั้งหลาย โดยไม่ได้นึกละอายใจต่อสิ่งใด โชติกะ เจ้าแซงทำเป็นคนใจบุญมานั่งฟังธรรมอยู่ที่นี่ ที่แท้ก็เป็นคนใจคด สั่งให้บริวารของเจ้าเล่นงานฆ่ากับทหารจนปางตาย โชติกะได้ฟังดังนั้นจึงเอ่ยย้อนกลับไป พระองค์เสด็จไปบ้านของข้าพเจ้า หมายจะยึดเอาทรัพย์สินของข้าพเจ้ามิใช่หรือ เมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงยอมรับว่าคิดเช่นนั้นจริง โชติกะจึงเอ่ยต่อไป สมบัติของข้าพเจ้านั้น หากไม่ยินดียกให้ใคร ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถมาแย่งไปได้ แม้แต่เศษด้ายจากชายผ้าของข้าพเจ้า หากพระองค์ไม่ทรงเชื่อ ก็ทรงลองเข้ามาแย่งแหวนจากนิ้วของข้าพเจ้าดูเถิด เมื่อได้รับคำท้าทายเช่นนั้น พระเจ้าอาชาติศัตรูก็พุ่งตัวเข้ามา หมายจะแย่งเอาแหวนทั้งยี่สิบวงออกจากนิ้วทั้งสิบของโชติกาเศรษฐี แต่ไม่ว่าจะใช้แรงเท่าใด ก็ไม่สามารถยื้อแย่งไปได้เลยสักวง ไม่ว่าจะกระโดดยื้อแย่งและใช้แรงแค่ไหน ก็ไม่สำเร็จเลยสักครั้ง เห็นไหมพะยะค่ะ หากข้าพเจ้าไม่ยินดียกให้ ใครหน้าไหนก็ไม่อาจแย่งสมบัติไปจากข้าพเจ้าได้ พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ฟังก็ยิ่งโมโห และท่าทางของเจ้าชายก็ทำให้โชติกะเศรษฐีนึกสังเวชใจ จึงรำพึงรำพันกับตนเอง ทรัพย์พวกนี้เป็นของทางโลก ไม่ได้นำความสุขที่แท้จริงมาให้เลยสักนิด ทรัพย์ทางธรรมต่างหากเป็นสิ่งที่ประเสริฐเหนือสิ่งใด เมื่อคิดดังนั้น โชติกะเศรษฐีจึงเอ่ยทูลลาพระเจ้าอาชาติศัตรู หม่อมฉันปรารถนาทรัพย์อันประเสริฐมากกว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ หม่อมฉันขอทูลลาบวชพระเจ้าข้า ฝ่ายพระเจ้าอาชาติศัตรูพอได้ยินเช่นนั้น ก็นึกดีพระทัย เพราะคิดว่าเมื่อโชติกะบวชแล้ว พระองค์จะทรงช่วงชิงสมบัติของเขา มาเป็นของพระองค์เสียทั้งหมด ได้ ข้าอนุญาตให้เศรษฐีประจำเมืองอย่างเจ้าได้บวชสมใจ เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว โชติกะเศรษฐีก็ไปขอบวชกับพระพุทธเจ้า ครั้นบวชแล้ว ก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ จนกระทั่งพระโชติกะเถระบรรลุอรหันต์ เมื่อพระโชติกะเถระบรรลุอรหันต์ ทรัพย์สมบัติอันมากมายมหาศาลของเขา ที่ไม่เคยพร่อง แม้ใครจะหยิบฉวยไปเท่าใดก็ตาม ก็กลับมาลายหายไปจนหมดสิ้น อีกทั้งยักษ์และบริวารก็หายไป ปราสาทแก้วเจ็ดชั้นอันสวยงามล้ำค่า ก็ค่อยๆกลับคืนลงสู่ผืนดิน ส่วนภรรยาของเขา เหล่าเทวดาได้มาพาตัวกลับไปยังแผ่นดินเกิดของนางที่อุตรกุรุทวีป และทั้งหมดนั้น ทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูรู้สึกแค้นเคืองเป็นอย่างมาก ที่ไม่สามารถครอบครองทรัพย์สมบัติมหาศาล และปราสาทแก้วเจ็ดชั้นของโชติกะได้ ส่วนพระโชติกะเถระนั้น ก็ไม่ได้หลงเหลือความอาลัยอาวรณ์ใดๆกับทรัพย์สมบัติเหล่านั้นทั้งสิ้น เพราะเขาได้ทรัพย์อันประเสริฐแล้ว ซึ่งก็คือทรัพย์ทางธรรมนั่นเอง